เอาล่ะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องที่เขาว่ากันว่าเป็นคำสอนที่ลึกซึ้งสุดๆ ในพุทธศาสนา
พระอภิธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พระอภิธรรมคือข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่า นี่คือแก่นของปรมัตถสัจจะความจริงระดับสูงสุดเลย
ค่ะ ที่มาที่ไปก็น่าสนใจมากนะคะ คือตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าเกิดขึ้นหลังจากพระพุทธเจ้าท่านแสดงยมกับปาฏิหาริย์
ครับ
แล้วก็เสด็จขึ้นไปแสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดา แล้วก็เหล่าเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
นานถึง 3 เดือนเต็มๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ 3 เดือนเต็มเลย
โห งั้นภารกิจ Deep Dive ของเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าพระอภิธรรมนี้คืออะไรกันแน่ ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้น
ค่ะ แล้วก็มีคัมภีร์สำคัญอย่างอภิธรรมัตถสังคหะด้วย ที่เหมือนเป็นคู่มือช่วยย่อยข้อมูลมหาศาลนี้
ใช่ครับ มาลองดูกันเลย การแสดงธรรม3 เดือนบนสวรรค์นี่ก็น่าทึ่งแล้ว แต่เหมือนว่าวิธีการแสดงธรรมก็มีหลายแบบด้วยหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลระบุว่ามี 3 แบบเลยนะคะ เพื่อความเหมาะสมกับผู้ฟัง
อ๋อ ยังไงบ้างครับ
ก็คือมีแบบละเอียดหรือวิถารนัย อันนี้แสดงให้เหล่าเทวดาพรหมที่มีเวลาฟังนานๆ มีปัญญามากๆ
ครับผม
แล้วก็มีแบบย่อหรือสังเขปนัย อันนี้แสดงแก่พระสารีบุตรท่านปัญญาเลิศก็เข้าใจได้เร็ว
อืม แล้วแบบที่3ล่ะครับที่กลายมาเป็นพระอภิธรรมปิฎกที่เราศึกษากันทุกวันนี้
ก็คือแบบกึ่งย่อกึ่งพิสดารค่ะ เรียกว่า นาติวิถาระนาติสังเขปนัย
ชื่อยาวนิดนึงนะครับ
ค่ะ แบบนี้คือพระสารีบุตรท่านนำมาถ่ายทอดต่อให้ศิษย์อีก 500 รูป มันจะกระชับแต่เนื้อหายังครบถ้วน
อ๋อ ครับ
ซึ่งแบบนี้แหละค่ะที่พระอานนท์ท่านทรงจำไว้ แล้วก็นำมาสังคายนาเป็นพระอภิธรรมปิฎก7คัมภีร์ที่เราเรียนกัน
เข้าใจแล้วครับ แต่พอพูดถึง 7 คัมภีร์ เนื้อหามันเยอะมากถึง 42,000 พระธรรมขันธ์โกฟังแล้วก็ท้อเหมือนกันนะครับเนี่ย จะศึกษาให้เข้าใจได้ยังไง
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดที่คัมภีร์อภิธรรมมัตถสังคหะเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก
ครับผม
คือประมาณพ.ศ. 900 พระอนุรุทธเถระท่านเห็นว่าพระอภิธรรมปิฎกเนี่ยมันลึกซึ้งกว้างขวางมาก
ครับ
ท่านก็เลยรจนาคัมภีร์เนี่ยขึ้นที่ลังกา เพื่อย่อแล้วก็จัดระเบียบเนื้อหาสำคัญสำคัญจากทั้ง 7 คัมภีร์หลัก
เหมือนเป็น guideline เป็นแผนที่ให้ก่อน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานให้เราจับหลักได้ก่อนจะไปลงลึกในตัวพระไตรปิฎกจริง
แต่ถึงจะแต่งขึ้นทีหลังหลายร้อยปี เนื้อหามันจะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยเหรอครับ
ๆ ตัวเนื้อหาหลักสภาวธรรมต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมตามพระไตรปิฎกเลยค่ะ เป็นแค่การเรียบเรียงจัดหมวดหมู่ใหม่ให้เข้าใจง่ายขึ้น
อ๋อ
ข้อมูลที่เรามีก็ชี้ชัดนะคะว่าเนื้อหาแบบนี้มันลึกซึ้งมาก ต้องอาศัยความเข้าใจระดับพระสัพพัญญุตญาณนู่นเลย
ครับ ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะคิดขึ้นมาเองได้
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นการที่บางทีบอกว่า เอ๊ะ แต่งทีหลัง ไม่ใช่พุทธพจน์หรือเปล่า อันนี้อาจจะมาจากความเข้าใจที่ไม่ครอบคลุมเรื่องวิธีการถ่ายทอดนะคะ
ครับ เข้าใจประเด็นเรื่องที่มาแล้วครับ ทีนี้อยากจะถามถึงสาระสำคัญจริง ๆ หัวใจของพระอภิธรรมเนี่ยคือเรื่องอะไรครับ
หัวใจหลักเลยคือเรื่องปรมัตถสัจจะค่ะ
ปรมัตถสัจจะ
ใช่ค่ะ คือความจริงโดยปรมัตถ์เป็นสภาวะธรรมที่มีอยู่จริง ๆ โดยตัวมันเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการสมมุติการบัญญัติของเรา
ต่างจากสมมุติสัจจะที่เราใช้กันปกติ
ใช่ค่ะ สมมุติสัจจะคือความจริงแบบโลกโลกที่เราใช้เรียกสิ่งต่างๆ ว่าเป็นคน สัตว์ สิ่งของ โต๊ะเก้าอี้ เพื่อให้สื่อสารกันได้
แต่ปรมัตถสัจจะนี่คือมองทะลุสมมุติไปเลย
ถูกต้องค่ะ มองไปที่สภาวะที่แท้จริง ซึ่งมีอยู่ 4 อย่างเท่านั้น คือจิต เจตสิก รูป แล้วก็นิพพาน
จิตเจตสิกรูปนิพพาน
ค่ะ จิตก็คือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ เจตสิกคือสิ่งที่มาประกอบปรุงแต่งจิต รูปก็คือส่วนที่เป็นสสารเป็นวัตถุ ส่วนนิพพานคือสภาวะที่ดับทุกข์โดยสิ้นเชิง
โห การมองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวเราคนอื่นหรือสิ่งของ เป็นแค่จิตเจตสิกรูปนี่มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการมองแบบปรมัตถ์ที่ปฏิเสธความเป็นตัวตน เป็นกลุ่มก้อนถาวร
เหมือนกับว่าโต๊ะตัวนี้จริง ๆ แล้วก็เป็นแค่กลุ่มของรูปธรรมที่รวมกันอยู่ชั่วคราว ไม่มีโต๊ะจริง ๆ อยู่แบบนั้น
ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ทุกขัง แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้อนัตตา
ครับ แล้วนิพพานล่ะครับ
ส่วนพระนิพพานซึ่งเป็นสภาวะที่พ้นทุกข์แล้วเนี่ย ท่านจะเที่ยง เป็นสุข ไม่มีทุกขัง แต่ก็ยังคงเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน ไม่มีใครเป็นเจ้าของค่ะ
น่าสนใจครับ นอกจากลักษณะร่วมแล้วเหมือนจะมีลักษณะเฉพาะตัวด้วยที่ทำให้แยกแยะจิตเจตสิกรูปแต่ละอย่างได้
มีค่ะ เรียกว่า วิเศษลักษณะ มี 4 อย่าง เปรียบเหมือน ID card ของแต่ละสภาวะธรรมเลย
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมี 1. ลักษณะ คือตัวสภาวะแท้ ๆ ของมัน 2. รส คือหน้าที่หรือกิจการงานของมัน
ครับ
3. ปัจจุปัฏฐาน คืออาการที่ปรากฏออกมาให้รู้ และ 4. ปทัฏฐาน คือเหตุใกล้ที่ทำให้เกิดสภาวะนั้นๆ
อ๋อ เหมือนเรารู้จักมะม่วงจากรูปทรง ลักษณะรสหวานรสสีเหลืองน่ากิน ปัจจุปฐาน แล้วก็รู้ว่ามาจากต้นมะม่วงปทัฏฐาน
ใช่ค่ะ เทียบได้เห็นภาพเลย แต่มีข้อยกเว้นนิดนึงนะคะสำหรับพระนิพพาน
ครับ
เนื่องจากพระนิพพานเป็นธรรมที่อยู่เหนือเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เป็นอสังขตธรรม ท่านจะไม่มีปทัฏฐานหรือเหตุใกล้ให้เกิดค่ะ จะมีแค่องค์ประกอบ 3 อย่างแรก คือลักษณะ รส และปัจจุปฐาน
เข้าใจแล้วครับ โอ้โห ลึกซึ้งจริง ๆ ฟังดูแล้วคัมภีร์อภิธรรมมัตถสังขานี้ก็เหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับ ที่ช่วยจัดระเบียบความคิดจัดลำดับความเข้าใจให้เราค่อยๆ เดินเข้าไปสู่โลกของปรมัตถธรรมนี้ได้ง่ายขึ้น
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ คัมภีร์นี้ท่านแบ่งเนื้อหาเป็น 9 บทหรือ 9 ปริเฉทไล่ไปตั้งแต่เรื่องพื้นฐานสุด
ครับ อย่างจิตเจตสิกรูปนิพพานที่คุยกันไป
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อไปเรื่องที่ซับซ้อนขึ้น เช่นเรื่องกระบวนการทำงานของจิต ที่เรียกว่าวิถีจิต หรือเรื่องหลักการปฏิบัติกรรมฐานต่างๆ
ทำให้คนเรียนมี step มีลำดับ ไม่หลงทางไปในเนื้อหาที่มันกว้างใหญ่มาก
ถูกต้องค่ะ ช่วยให้เห็นภาพรวมก่อน แล้วค่อยๆ เจาะลึกไปทีละส่วน
ๆ ครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมที่เราพยายามกลั่นกรองมาให้เห็นภาพนะครับ ถึงความสำคัญแล้วก็เนื้อหาแบบย่อๆ ของพระอภิธรรม ผ่านคัมภีร์อภิธรรมมัตถสังคหะ จากข้อมูลที่เราได้ศึกษามา
ค่ะ ซึ่งมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ ซึ่งข้อมูลก็ชี้ไปทางนั้นเหมือนกัน
ครับ ประเด็นไหนครับ
ก็คือเรื่องการแยกแยะระหว่างความจริงโดยสมมุติแบบที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน กับความจริงโดยปรมัตถ์ที่พระอภิธรรมสอนนี่แหละค่ะ
ครับ
ถ้าเราเริ่มมองเห็นความแตกต่างนี้ชัดขึ้นเรื่อยๆ เริ่มเข้าใจสภาวะตามความเป็นจริงมากขึ้นเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก มองปัญหาชีวิต มองความสุข ความทุกข์ หรือแม้แต่มองตัวเราเองไปไม่น้อยเลยนะคะ
น่าสนใจมากครับ มันเหมือนเป็นการตั้งคำถามกลับมาที่มุมมองพื้นฐานของเราเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญ ที่การได้ศึกษาพระอภิธรรมให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก อาจจะค่อยๆ ให้คำตอบกับเราได้ค่ะ